ปีวอกสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องช่วงกลางลำตัวนะคะ ปีนี้จะมีเรื่องของอาการช้ำ อาการเจ็บ หรือว่ามีนิ่ว หรือว่าเป็นโรคกระเพาะอะไรที่มันตีขึ้นค่อนข้างเยอะ ถ้ารู้สึกไม่สบายตัวไม่สบายท้องก็ไปหาหมอทานยา อันนี้จบไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่าทน แต่ถ้าคนเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว แล้วเจอเป็นก้อน ปีนี้มีเกณฑ์ผ่าตัด เอาของเสียออกไป ไม่ต้องกลัว ปีวอกเนี่ยแนะนำเลยให้ปล่อยปลาไหล กบปลาหมอนะคะ รวมกันเนี่ยให้ได้ สี่สิบห้า ตัว หรือถ้าปัจจัยไม่พอก็ สี่ ตัวหรือ ห้า ตัวก็ได้ แบ่งกันให้ได้เลข สี่ กับเลข ห้า ก็พอ ใช่ค่ะ แล้วกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆ ตรงนี้แนะนำเลยว่าควรสวดมนต์บทพาหุงกับโพชฌงคปริตนะคะ แล้วไหว้เนี่ยปีวอกเนี่ยจริงๆไม่ได้ไปอยากให้ไหว้เป็นหนุมานกับพระศิวะมากกว่า เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเป็นคนไทย คนไทยเนี่ยได้เชื้อของฮินดูมาเยอะกว่าฝั่งจีน ฝั่งจีนเนี่ยไม่มีใครไหว้เฮ่งเจีย แต่หนุมานเนี่ยมีจริง ใช่ เราต้องไหว้หนุมาน เพื่อจะได้พรที่ประเสริฐที่สุด